หากเธอทั้งหลายกำลังหมดสิ้นกำลังใจ หากสัตว์ทั้งหลายยังคงรับทุกข์อยู่ในอบาย ขอให้รู้ไว้ว่าเธอยังมีเรา พระกษิติครรภ์
ด้วยพลังแห่งรักและศรัทธา จิตพุทธาดวงนี้จะมั่นคงไม่สั่นคลอน พระมหาปณิธานอันยืนยงจะดำรงและตั้งมั่น ขอพระองค์สถิตณกลางใจ ให้พ้นผิดปิดอบาย สั่งสอนสัตว์ด้วยการนิรมานกาย สัตว์ทั้งหลายซาบซึ้งพระกษิติครรภ์โอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาขอวิบากกรรมที่สะสมมา จงมาลายดับสิ้นไป โอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาเพียงเธอเอ่ยพระนามของเรา พระกษิติครรภ์ นะโมตีจังหวางผู้ซาใช้น้ำตาดับทุกข์ภายในใจของเหล่าเวไนยได้หลุดพ้น จากอบายภูมิ แม้เวลาผ่านนานนับอสงไขย โพธิจิตนี้ไม่มีวันไหวจะตามรับใช้พุทธะเพื่อโปรดเวไนยโอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาเพียงเธอเพียรภาวนา ทุกข์ทั้งหลายจะหายไป โอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาขอสัญญาว่าปณิธานจะไม่มีวันเสื่อมคลาย โอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาขอวิบากกรรมที่สะสมมาจงมาลายดับสิ้นไป โอมปอลามอลิงทอนิงโซฮาเพียงเธอเอ่ยพระนามของเรา พระกษิติครรภ์ผู้โปรดเวไนย
หากนรกยังไม่ว่างจากสัตว์ที่ต้องรับทุกข์ทรมาน เราจะไม่ขอสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ